สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณน้องมีกิจกรรมการชิมรสมาให้เด็กๆเรียนรู้กันนะคะ วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อให้เด็กๆเรียนรู้ชื่อของรสชาติต่างๆ และฝึกประสาทสัมผัสในการรับรู้รสชาตินะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้อุปกรณ์กันเลยนะคะ ในการชิมรส น้ำเปล่า น้ำปลา น้ำตาล และมะนาวค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มการชิมรสกันเลยนะคะ เดี๋ยวครูน้องขออนุญาตถอดแมสก่อนนะคะ เพื่อทำการชิมรสนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มในการชิมน้ำเปล่ากันนะคะ มีรสชาติจืดค่ะ น้ำปลานะคะ มีรสชาติเค็มค่ะ น้ำตาลนะคะ มีรสชาติหวานค่ะ และมะนาวนะคะ มีรสชาติเปรี้ยวค่ะ เด็กๆสามารถฝึกชิมรสกับผู้ปกครองที่บ้านได้นะคะ วันนี้คุณน้องก็ขอจบการชิมรสเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ